ชีวิตต้องการอะไรจากเรากันแน่ เราเกิดมาทำไม นี่เรากำลังใช้ชีวิตตามที่เสียงสังคมบอกอยู่ หรือว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ เพราะว่าตอนที่ทำตามเสียงสังคมบอก มันก็รู้สึกปลอดภัยดีอะ แต่มันใช่ตัวเราเหรอ แล้วถ้าหลังเรียนจบ ซื้อบ้านซื้อรถ เลี้ยงดูพ่อแม่ได้แล้ว แล้วไงต่อ เราเป็นใคร ได้ยินมาว่าถ้าอยากรู้สึกเติมเต็มให้ทำสิ่งดีๆเยอะๆ แล้วการทำสิ่งดีๆเยอะๆ เพราะอยากรู้สึกเติมเต็มมันไม่เห็นแก่ตัวหรอ แล้วการทำดีมันมีประโยชน์ยังไงในเมื่อเราเป็นแค่มนุษย์ที่เดินอยู่บนโลกในจักรวาลที่กว้างใหญ่แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะกลายเป็นฝุ่นผงอยู่แล้วอะ หรือเราเกิดมาเพื่อมีความสุขให้ได้มากที่สุดแล้วก็จากโลกนี้ไป แล้วถ้างั้นทำไมอุปสรรคถึงเยอะจังเพื่อเรามีความสุขได้ ทำไมเราถึงต้องเจอกับความไม่ยุติธรรม การโดนเปรียบเทียบ หรือผ่าฟันคุด เชื้อโรคน่ากลัวน่ากลัวล้อมรอบตัวเต็มไปหมด ปัญหาเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าเราตัดสินใจพลาด โอ้แต่คิดแบบนั้นก็ dark ไปหน่อย เรื่องดีๆมันก็มีเยอะ คนรอบตัว สัตว์เลี้ยง พระอาทิตย์ตก ท้องฟ้า การได้สูดลมหายใจเต็มปอด รู้สึกดีนะ แต่ เอาไงดีกับปีหน้า ยังไม่ได้วางแผนเลย ยังไม่ได้คิดเลย ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เราต้องหาตัวเองให้เจอไหม หรือว่าเราต้องสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมา คนชอบบอกโอ้ยอายุยังน้อย เวลามีอีกเยอะ แต่ชีวิตมันก็ไม่แน่นอนไม่ใช่หรอ เราต้องวางแผนให้มันชัวร์ดิ จะได้ปลอดภัยไง จะได้ชัวร์ จะได้ชัวร์ จะได้ชัวร์ไง เอาใหม่ก่อนนะ หายใจลึกๆก่อน ตอนนี้เราแบมืออยู่ ตัวสั่นมากเลย หลังค่อมอีกแล้ว แสงแยงตา ผมโดนหน้า โอ้ my god ตอนนี้เรากำลังอยู่บนเวที TED โอ้ my god เราอยู่บนเวที TED โอ้ my god ทำไงดี เราไม่รู้จะพูดอะไรเลย เราลืมไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดเลย ไม่มีอะไรจะพูด ทำไงดี ทำไงดี โอ้ my god โอ้ my god เอาใหม่ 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 หายใจลึกๆก่อน ยังไม่มีอะไรจะพูดอยู่ดี แต่มีสติกว่าเมื่อกี้เยอะเลย โอเค เหมือนเราจะเพิ่ง make peace กับปัจจุบันได้สินะ เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงในหัวของมิ้นหมดเลย นั่นเคยเป็นเสียงในหัวของมิ้นที่มันชอบเด้งขึ้นมาบ่อยๆ มิ้นคือหนึ่งคนที่เคยหลงทางจากเหตุการณ์ต่างๆในอดีต ด้วยการเริ่มทำงานตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไปจนถึงวัยทำงานเต็มตัว ไม่ได้ใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นเลย ทำให้มิ้นไม่ค่อยได้มานั่งคิดทบทวนกับตัวเองเท่าไหร่ว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรกันแน่ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามมาตลอดว่าจริงๆ passion ของเรามันคืออะไรนะ อ่ะก็ search เลย เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคย search วิธีค้นหาตัวเอง หา passion ยังไง ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ทำยังไงดี แล้วเขาก็จะขึ้นคำถามมา แล้วเขาก็จะขึ้นคำตอบมาที่เราเคยเห็นอยู่บ่อยๆ เช่น ให้นึกย้อนไปดูว่าตอนเด็กเราชอบทำอะไร หรือ ถามความคิดเห็นของคนรอบตัวว่าคิดว่าเราถนัดอะไรแต่ ถนัดกับชอบก็มันก็ไม่เหมือนกัน หรือ เวลาว่างชอบทำอะไร หรือ จินตนาการว่าถ้าตอนนี้มีเงินเพียงพอจะใช้ทั้งชีวิตแล้วเราจะเลือกทำอะไรต่อ ถ้า มีเงินใช้ทั้งชีวิตแล้วก็ คงนอนก่อนเลยตอนนี้ คำตอบนี้มันก็ยังไม่ไปถึง passion ไง มันก็ยังไม่รู้ไง ว่า passion ของเราคืออะไร มันยังไม่ได้อะ คำถามแบบนี้มันยังไม่ work อะก็แค่อยากรู้ไงว่า passion ของเราคืออะไร จะได้เอาไปลุยทำงานได้เต็มที่ไง มันประมาณนี้แหละทุกคนในหัวมิ้น คือมิ้นเป็นยูทูบเบอร์ที่ create content ตามความชอบของตัวเองที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามไลฟ์สไตล์ ซึ่งมันเป็นอาชีพที่มิ้น enjoy มากและรักมากเลยนะ แต่ด้วยความกดดัน จากการที่โลกโซเชียลเนี่ยมันไม่มีวันพัก แอปทุกแอปมัน 24 ชั่วโมงตลอด เราก็จะกดดันว่าเราอยากจะ active ให้ได้ตลอดเวลานะ เราจะไม่พัก ซึ่งการไม่พักนี่มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่มนุษย์เลยอะแต่การที่เรากดดันตัวเองมาแบบนี้ไปเรื่อยจนใกล้ๆ burnout เนี่ยยิ่งหนักเลยก็จะแบบเราจะพักไม่ได้นะ เราห้าม burnout เด็ดขาด แล้วไม่พอยังมีในเรื่องของหลังบ้านของ YouTube อีกที่จะมีการจัดอันดับคลิปให้เราด้วยว่าโหอันนี้เรตติ้งดีสุดเลย อันนี้เรตติ้งแย่สุดเลย ซึ่งพอเราทำคลิปออกมาที่อันนี้รู้สึกว่าอันนี้เป็นตัวเองที่สุดชอบคลิปนี้ที่สุดเลย แต่พอทำออกมาแล้วโดนจัดอันดับว่าอ๋ออันเนี้ยแย่สุดเลย เราก็จะเริ่ม hurt นิดๆแล้ว แล้วพอมันเริ่มอันดับแย่สุดต่อมาต่อมาต่อมาเรื่อยๆ เราก็ยิ่ง hurt แล้วก็เริ่มคิดว่า เราเปลี่ยนแปลงตัวเองดีไหมนะเพื่อให้เรตติ้งมันดีขึ้น แล้วการที่เราถ่ายหน้าตัวเองลงโซเชียลเป็นอาชีพนี่มันแปลกไหมนะ มันก็แปลกเหมือนกันนะ ไปจนถึง เราเกิดมาทำไม แล้วมินก็เข้า loop เดิมอีกแล้วทุกคน หลาย ๆ ครั้งเรามักจะพบว่าเรากำลังอยู่ในเขาวงกต เขาวงกตของห้วงความคิดของตัวเองนี่แหละ ซึ่งของแต่ละคนในแต่ละเรื่องในแต่ละครั้งมันก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ในวันนี้มินก็ได้พาทุกคนเข้ามาอยู่ในเขาวงกตของมินแล้วเรียบร้อย ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันจะเต็มไปด้วยความกลัวและกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ก็สำหรับใครที่เป็นแบบมินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาทางออกจากเขาวงกตนี้กัน อย่างแรกเลยก็คือ ตื่นรู้รู้ตัวก่อนเลย แล้วมันสัมพันธ์ยังไงกับการหลงทาง มันจะช่วยแก้ปัญหาได้ยังไง ก็ step แรกในการแก้ปัญหาก็คือการรู้ตัวก่อนว่ามันมีสิ่งนั้นอยู่ มินยกให้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเราอาจจะได้ยินกันมาบ่อยแล้ว อยู่กับปัจจุบันสิ แต่ว่าเราไม่รู้อนาคต อดีตก็ผ่านไปแล้ว แต่ถ้าเราไม่เต็มที่กับปัจจุบันให้เต็มที่ที่สุดในตอนนี้เนี่ย อนาคตที่พังพินาศที่เรากลัวนักกลัวหนา มันอาจจะมาถึงเราในไม่ช้าเลยก็ได้ เพราะเรามัวแต่ไปคาดหวังและกังวลอยู่กับอนาคต ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราวนเข้าลูปการหลงทางได้ง่ายมากๆเลยก็คือการคาดหวังนี่แหละ ว่าเราต้องทำทุกอย่างได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะตามขั้นตอนทุกอย่าง เติบโตตามขั้นตอน เจอสิ่งนี้แล้วอยากทำมันไปตลอดชีวิตเลย รวมไปถึงการคาดหวังให้เราเป็นคนดีไม่ทำผิดพลาดอะไรด้วย แต่เฮ้ยเราเป็นมนุษย์นะ กราฟการเติบโตของเรามันไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงแด่วอยู่แล้วอะลองกลับมาใจดีกับตัวเอง แล้วก็ค่อยๆพาตัวเองเดินไปใหม่ก็ได้นะ มันไม่ผิดเลยที่จะหลงทางอะไม่แปลกด้วยที่จะหลงทาง ไม่ผิดที่จะอยากมีความสุข ไม่ผิดที่จะเปลี่ยนความชอบของตัวเองไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างมิ้นเอง แต่ก่อนชอบตีกลองมากเลย แล้วก็ตีทั้งวันทั้งคืน ตีจนปวดแขนแล้วก็ตื่นมาตีต่อ เสร็จปุ๊บไปชอบแต่งหน้า แล้วก็แต่งทั้งวันทั้งคืนอีก แต่งจนถึงเที่ยงคืน แล้วก็ตื่นมาตี 4มาแต่ง แล้วก็ไปทำ YouTube ชอบทำอย่างหักโหม แล้วอยู่ดีคนที่ไม่เคยคิดจะออกกำลังกายทั้งชีวิตเลย อยู่ดีก็มาอินออกกำลังกาย จนถึงขั้นไปเรียนเป็นเทรนเนอร์เลย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึง 10 ปี คือคนเราเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอ่ะ เราไปได้ทุกทางที่อยากจะไปเลยอ่ะ เราไม่ได้ต้องไปทางเดียวกับใครหรือไปช้าหรือเร็วกว่าใคร เราไปตามจังหวะของเราได้เลย เพราะว่าชีวิตมันไม่ได้มีคู่มือว่าเราต้องใช้มันแบบไหน เพราะฉะนั้นการไม่ยึดติดจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก อันนี้เป็นแชทที่มินคุยกับครูที่มินรักมากจนแคปไว้เลย เขาบอกว่าชีวิตมันไม่ได้มีคู่มือเหมือนเวลาที่เราซื้อตู้เย็นซื้อทีวีมาแล้วมันจะมีคู่มือมา บอกว่าเราต้องประกอบแบบนี้ต้องใช้แบบนี้เท่านั้น คือกับชีวิตมันไม่ใช่แบบนั้นอะแล้วในตอนที่เราเป็นเด็กเราก็มักจะเห็นผู้ใหญ่ว่าอ๋อคนนี้เขาใช้ชีวิตแบบนี้แล้วผลการกระทำเขาเป็นแบบนี้ ตอนเราโตขึ้นไปมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้มั้ง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอะเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราการเลือกเดินทางของเราล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ให้ใครมากำหนดว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนอะแล้วสุดท้ายก็คือ ชีวิตมีทางไปเสมอ กลับมาที่เขาวงกต ชีวิตมันเหมือนเขาวงกตเหมือนกันนะบางที เราไม่รู้ว่าเราต้องเดินไปทางไหน เราจะเดินต่อไปดีไหม เราเปลี่ยนเส้นทางดีไหม หรือเราจะกลับดีไหม แต่ความพิเศษของเขาวงกตในชีวิตจริงที่ไม่เหมือนเขาวงกตในเกมกระดาษก็คือ มันเป็นเขาวงกตที่มีทางออกเสมอ และมีทางออกหลายทางด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราควรเริ่มไปเลย เริ่มทำอะไรสักอย่างอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆพร้อมขึ้นมาเองระหว่างทาง อย่างมิ้นเองเมื่อกี้เริ่มคือสั่นมากแล้วก็พูดผิดด้วย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกพร้อมขึ้นแล้วนะคะ <laughs> เริ่มแล้วอาจจะสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเลย ใครจะไปรู้ หรือเริ่มแล้วอาจจะล้มเหลวเละเทะเลยก็ได้ แต่มิ้นเชื่อมากๆว่าถ้าเรายังไม่หยุดอะสุดท้ายแล้วมันจะต้องนำพาเราไปสู่ทางออกสักทางจนได้อะและมีโขดนี้ที่มิ้นชอบมากเลย เขาบอกว่า The light at the end of the tunnel is not an illusion, the tunnel is. แสงสว่างที่อยู่ที่ปลายอุโมงค์อ่ะมันไม่ใช่ภาพลวงตา แต่สิ่งที่ลวงตาเราอยู่คือตัวอุโมงค์ต่างหาก อย่าให้เขาวงกตหรือว่าอุโมงค์นั้นหลอกตาเรานะคะ ชีวิตมีทางไปเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ